วันอาทิตย์อีกแล้วครับแป๊บเดียวอาทิตย์หนึ่งแป๊บเดียวอาทิตย์หนึ่ง วันอาทิตย์สีแดง ปีนี้เขาบอกว่าได้ยินเขาว่ามานะเขาบอกว่าใส่ นำโชคนำชัยต้องเป็นสีแดงข่มไว้ก่อน สีแห่งอำนาจมหาอำนาจต้องใส่สีแดง ซึ่ง ใครที่เชื่อ ก็ตามไม่เชื่อก็ตาม แต่ลุงชัยก็เลยต้องใส่เสื้อตามวันเขาบางทีมันก็อยากใส่บางทีก็ไม่อยากใส่ก็อยู่ที่อารมณ์นะครับ ใครชอบก็ว่ากันไปใครชอบก็ว่าสวยใครไม่ชอบก็บอกไม่สวยอย่างนั้นแหละครับเป็นธรรมดาอันนี้เป็นผ้าทอยกดอกลายใบโพใบโพแบบไหนแบบยังไงดูซิ เห็นไหมครับ ดูที่ลายดอกนะ มีเกาะเชิงนี่คือเกาะเชิง หน้านางแล้วก็มีผ้าพื้น มีผ้าพื้น ครบ ราคาหมายเลข ทีนี้ก็เป็นราคากับหมายเลขราคาก็ เท่าไหร่ ใบโพแดงนี่ 9,000 ไม่ค่อยมีคนทำ นะครับมีแต่ลาย ที่ออกกันเกลออันนี้ลายน้อยออกน้อยมากต้องสั่งทำเขาถึงจะถอให้สีขาวอย่างหนึ่งเฉพาะลายอย่างหนึ่งต้องสั่งถึงจะได้ผ้า แล้วก็ต้องไปเฝ้าด้วยไม่งั้นหาย พวกมาสอยกันไปกลางทางก็มี ช่างทอแล้วแล้วก็มันก็แปลกเรื่องพวกนี้ มันบอกแก้ไขไม่ได้เลยมันอยู่ที่คนนะครับโฉบเอาไปก่อนตอนที่เขาทอเสร็จแล้วไอ้เรารอเป็น 3-4 อาทิตย์แล้วไม่ได้โฉบไปแล้ว ราคา 9,000 เกาะเชิงดิ้นทอง ลายใบโพ สีแดงชาติ ผ้าพื้นบวก และความกว้างความยาว กว้างกัน1 เมตรโดยมาตรฐาน ยาวประมาณ4 เมตรบวกลบ ถ้าเป็นหลาผมเคยบอกแล้วว่าหลาเนี่ยแค่90 เซนถ้า1 เมตรเนี่ย100 เซน ฉะนั้นตัดเหลือเฟือเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่พอนะครับก็ ได้เหตุว่าเข้าหน้านี้นะต้องดูแลดีๆนะครับดูแลสุขภาพตัวเองดีๆดูแลผู้สูงอายุดีๆถ้าถามว่าถ้ามันเป็นฮีทสโตรกทำยังไง ถ้ารู้ว่ามันร้อนเริ่มร้อนที่เกินที่มาเขาเรียกอะไรอ่ะ จนความรู้สึกรับได้ว่ามันร้อนต้องรีบเอาน้ำน่ะเช็ดหน้าเช็ดตาให้นั่นเลยแล้วเข้าที่ลมที่ร่มเลยนะถ้าร้อนจนแบบว่าเราจะไม่ไหวแล้วต้องเอาน้ำเย็นล้างหน้าเลยลดหัวเลยถึงจะ ค่อยยังชั่วอันนี้ ผม แนะนำพื้นฐานนะโดยตอนที่ผมรับราชการนะผมต้องฝึกทหารอยู่กลางแดดมันไม่ไหวมันร้อนมันหลบไม่ได้เลยโดยอะไรก็แล้วแต่นะหลบไม่ได้เลยต้องอยู่กลางสนามร้อน1 ชั่วโมงผมจะได้พักแค่10 นาที เท่ากับผมยืนกลางแดด50 นาทีจะอุณหภูมิเท่าไหร่ก็ต้องออกไม่ว่าจะตัวเล็กตัวน้อยออกหมดนะทหารใหม่อยู่ตรงไหน ครูจะต้องอยู่อย่างผมจะต้องเดินตรวจตลอดเวลานะความเรียบร้อยอะไรที่มัน ช้าอะไรที่มันขาดตกบกพร่องเราก็จะต้องเดินดูตลอดเวลาฉะนั้นเราอยู่กับแดดร้อนรู้วิธีแก้ก็คือน้ำเย็นเพราะว่าเราเคยกระทำกับทหารใหม่มาถ้าไม่มีน้ำเย็นมาลูบหรือว่า เทราดนะครับเพื่อให้อุณหภูมิลดนะน็อก เครื่องดับรถก็เหมือนกันถ้าร้อนมากๆคุณเอาน้ำร้อนไปใส่ ฝาสูบโก่ง เอาน้ำเย็นไปใส่ฝาสูบโก่งแต่ถ้าคนเนี่ยรีบลดอุณหภูมิมันจะพอไหวถ้ารู้ตัวว่าไม่ไหวต้องรีบบอกคนข้างเคียงว่าไม่ไหวนะอันนี้ก็ได้เก็บความรู้ไปลอง search หรือลองถามผู้รู้มากกว่าผมนะครับเพื่อมันจะเป็นประโยชน์กับคุณกับคนใกล้ตัวของคุณครับสำหรับสีก็อย่างที่เห็นเกาะเชิงดิ้นทองนะครับ ถูกตาต้องใจ ติดต่อเข้ามาได้ครับมีเพียงผืนเดียวหมดแล้วหมดเลย ราคานี้ เป็นราคาที่ น่าจะดีที่สุดนะครับกับผ้าที่คุณภาพที่สุดไหม เบอร์นี้ยี่ห้อนี้ ครับก็สมควรแก่ ผ้าผืนหนึ่ง ถ้าถูกกว่านี้มีไหมลุงชัยมีครับรับไหมล่ะ ผมจะเอามาให้ แต่ว่าไหมคนละอย่างกันนะฝีมือคนละอย่างกันนะรับได้ไหมครับรับไม่ได้ก็เอาภาพเกรดไปแล้วกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ